นะและทีนี้เนี่ยเราจะมาทดลองที่นี่นะครับว่า
ใช้มา 4 ครั้งแล้วอ่ะ
4 ครั้งแล้วใช่ไหม
ครับ4 ครั้ง
ครับก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับพี่โจ้ก่อนนะว่าใช้โสมแดงตอนนี้ใช้โสมแดงอยู่แล้วนะครับนะแต่เราเอาคว้างมาทดลองด้วยเดี๋ยวมาถามพี่โจ้นะใช้ไป4 ครั้งแล้วเนี่ยประทับใจยังไงบ้างก่อนใช้และหลังใช้เนาะครับเอาพี่โจ้สวัสดีครั้งหนึ่ง
ครับ
ครับพี่โจ้นิดนึงคะน้าเนี่ยอายุเก็บเกี่ยวเขาประมาณเท่าไหร่ครับพี่วะ
50 วันครับ
50 วันครับคะน้า
พันทวีโชคนี่50 วัน
50 วันออกเรียกว่าพันทวีโชคครับ
ครับ ครับ
พี่โจ้นี่ใช้โสมแดงรุ่นนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกใช่ไหม
ครั้งแรกแล้วก็ทำส่วนนี้ครั้งแรกในชีวิตไม่เคยทำ
ครั้งแรกเลย ครับแล้วโสมแดงก็เพิ่งรู้จักครั้งแรกเหมือนกัน
ก็เพิ่งรู้จัก
ครับแล้วตอนนี้เนี่ยโสมแดงใช้กับคะน้าทั้งหมดไปกี่ครั้งแล้ว
4 ครั้งครับ
4 ครั้งเนาะ
ครับ
ทีนี้เดี๋ยวถามพี่โชคนิดนึงเนาะว่า ก่อนใช้กับหลังใช้ต่างกันยังไงบ้างครับพี่โชคก่อนใช้เป็นยังไงบ้าง
ก็ไม่เคยใช้ตัวอื่นเลย
เหรอ
ครับ
ใช้โสมแดงอย่างเดียว
ครับก็ตอนที่เราว่านไปใหม่ๆก็ไม่ได้ใช้ยาอะไรเลย
ครับ
ถึงมันจะเป็นใบอะไรมันก็ไม่เป็นไรพอเราย้ายแล้ว พอย้ายแบบไหนให้มัน
อืม
ใกล้เคียงกันเนี่ย
ครับ
ก็เริ่มใช้ครั้งแรกก็ใช้แดง
ใช้โสมแดงมาตั้งแต่เริ่มต้นเลย4
ครั้งแรกเลยอ่ะ
ครั้งกี่วันฉีดครั้งครับ
ใหม่ๆก็อยู่ที่เรา10 กว่าวันอ่ะ
10 กว่าวันนะฉีด1 ครั้ง
มาตัวล่างนี้ก็เหลือ7 วัน7 วันนี้ที่ล่าสุดนี้คือแต่งใบสวยอ่ะ
ครับ
ก็อย่าอยู่ที่4 วัน
ครับ7 10 วันนะช่วงเริ่มต้นแล้วก็7 วันแล้วก็4 วัน
ครับ
และฉีดมาทั้งหมดแล้ว4 ครั้ง
4 ครั้ง
อัตราส่วนที่พี่โจ้ใช้เนี่ยเท่าไหร่ครับที่โสมแดงใช้
170 ลิตร ครั้งแรก
ครับ
ก็ใช้ประมาณ10 ซีซีอ่ะ ประมาณ10ทีแรกเลยนะ10 ซีซี
ครับ โสมแดงกี่ซีซีนะ 100ต่อน้ำ
10 ซีซี 20 ลิตร
10 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะในตอนเริ่มต้นครับ
ครับ เริ่มต้น
แล้วต่อมาแล้วครับ
ก็ใช้ฝ้าครึ่งอ่ะ150 ซีซี
อ๋อฝาโสมแดงนะฝาครึ่งเนี่ยโทษนะครับพี่โจ้
เพิ่ม ครับ
ฝาโสมแดงฝาครึ่ง150
150
ซีซี
ครับ
ต่อน้ำ
180 ลิตร
อ๋อน้ำก็เท่าเดิม
น้ำขึ้น
ขึ้นอีกหน่อยหนึ่งอ๋อขึ้นประมาณ 10 ลิตร
นิดนิดนิดไงคือผักใหญ่ไงมันจะต้อง
ผักใหญ่อ๋อ
ในเที่ยวล่าสุดนี้190อ่ะ
190
ครับ
อ๋อความหมายคือถ้าผักต้นโตมากขึ้นก็
ก็ต้องใช้
เพิ่มมากขึ้น
ปริมาณ
มากขึ้นตามอายุของผัก
ครับคือผักเล็กเราก็ฉีดนิดเดียวอะไรเงี้ยมันก็ทั่วเลยมันผักใหญ่มันต้องฉีดช้าแล้วก็
ครับ อ๋อฉีดให้ทั่วๆหน่อย
เดี๋ยวยังเที่ยวล่างนี้ยังใช้ประมาณ200 ลิตรเนี่ย
ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วเราฉีดอีกเที่ยวหนึ่งใช่ไหมพี่โจ้นะ
ครับแต่งใบครับให้ใบมันชันให้มันสวย
ครับแต่งใบให้ใบมันชันนะอันนี้เราถามความประทับใจพี่โจ้นะว่าใช้แล้วประทับใจตรงไหนบ้างครับพี่โจ้ครับ
คือ ไอ้ฮอร์โมนตัวเนี้ยนะมันเป็นของอินทรีย์เข้มข้นใช่ไหมล่ะ
ครับ ครับ
เวลาฉีดลงไปแล้วก็ฉีดกับไอ้พวกยาฆ่าแมลงหรือเชื้อราอะไรเนี่ย ใบมันไม่ดุ้งใบมันจะเรียบสวยใช่ไหม
อืมกล้องลองมองดูใบหน่อยนิดนึงครับ
ถ้าเป็นฮอร์โมนตัวอื่นนะใบมันจะดุ้ง
ครับ
ใบนี่ใบจะสวยเรียบ
อืม
ถ้าคนอื่นเขาขายกันได้10 บาทเราก็12เงี้ยของลำสวย
อืมครับพี่โจ้บอกใบมันเนียนเรียบมันสวย
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งแบบเหมือนดูว่านะ เราฉีดยาฆ่าแมลงอย่างเงี้ย
ครับ
มันเคยอยู่มั่งไม่อยู่มั่งฉีดไปทีนึงมันอยู่เลยอ่ะเหมือนมันจะไปลดประสิทธิภาพของไอ้ตัวแมลงให้มันมีกำลังน้อยอะไรเงี้ย
เออ อืม
ผมมองในแง่นี้นะ
ครับอ๋อ
ที่ผม
มาตัวแมลงก็น้อยด้วย
ครับ
อ๋อ
มันจะน้อยลงไปเรื่อยๆก็นี่ตัวนี้คุณดูที่ไหนมีสักตัวไม่มีเลยนะ
อื
นี่ฉีดมาตั้ง4 วันเลยนะ
ม ครับ
ไม่มี
แล้วพี่โจ้บอกว่าเพื่อนเพื่อนบ้านที่พี่โจ้เล่าให้ฟังเมื่อตอนที่เราคุยกันเมื่อสักครู่เนี้ยว่าใบที่ว่าดุ้งไม่ดุ้งเนี่ยนะของเราไม่ดุ้งของเขาดุ้งมันยังไงผมไม่เข้าใจ
ก็คือฮอร์โมนเขามันเป็นฮอร์โมนแบบไงไม่ใช่ไอ อินทรีย์ไงเขาเป็นฮอร์โมนแบบทางท้องตลาดน่ะ
ครับ อ่าฮะ
มันมีขวดนึงเป็น2,000 3,000อย่างเงี้ยลิตรนึงเนี่ย
ครับ ครับ
พอใส่ไปวันเนี้ยพรุ่งนี้เย็นๆมาดูได้เลยมันเคี้ยวปิดเลยอ่ะ
เขียวปิดเลย
เร่งเต็มที่อ่ะ
อ่าฮะ
คุณดูใต้ใบเนี่ยนะมันจะเป็นเส้นเนี่ยนะมันจะเส้นนี่จะขึ้นกล้องมาเลยอ่ะ
ครับ อืม อืม
มันเร่งเต็มที่อ่ะ
เหรอ
มันสตาร์ทน่าดูเลยอ่ะ
ครับแล้วของเราเป็นไงบ้าง
มันไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆแต่มันก็ไม่มันก็ใช้ได้อ่ะ
อ่ะ ครับ
มันแตกต่างกันตอนนี้เข้าสตาร์ทไวกว่าทางเราช้ากว่าแต่มันก็ทันอะไรอย่างเงี้ย
อืม ทันใช่ไหม
แต่ว่าไปแบบเรียบๆไงมันสวยไง
ครับ อืม
ผิวสวยอย่างเงี้ย
พี่โจ้บอกว่าคุณภาพคะน้านะถ้าเกิดว่าของท้องตลาดทั่วไปเนี่ยถ้าขายได้กิโลละ10ของพี่โจ้12ใช่ไหม